แล้วจากโลกเนี่ยเราก็จะดำดิ่งลงไปอีกในรายละเอียดของข้อมูลที่ได้มาทั้งงานวิจัยบทความต่างๆ คือมันจะพาเราไปดูตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ ไปจนถึงโครงสร้างที่แบบว่าเล็กที่สุดของสสารเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับองค์ประกอบพื้นฐานของทุกสิ่งบ้าง พอเราซูมเข้ามาเรื่อยๆ จากโลกก็จะเจอมนุษย์เซลล์โมเลกุล จนมาถึงหน่วยที่คุ้นเคยกันดีที่ข้อมูลส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นจุดเริ่มก็คืออะตอม
อะตอมนี่เป็นพื้นฐานที่เรียนกันมาเลยนะคะ
ใช่ครับ โครงสร้างที่คุ้นๆกันก็นิวเคลียสตรงกลาง มีโปรตอนนิวตรอนอัดๆกันอยู่ แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งรอบๆ
อ่าฮะ
แต่จุดที่น่าสนใจในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาจะเน้นว่าแบบจำลองใหม่ๆอะครับเขาไม่ได้มองอิเล็กตรอนเป็นเหมือนดาวเคราะห์เล็ก ๆ ที่วิ่งเป็นวงชัดๆแล้ว
อ๋อ ค่ะ
แต่จะมองเป็นเหมือนกลุ่มหมอกความน่าจะเป็นมากกว่า คือเราบอกตำแหน่งเป๊ะๆไม่ได้แน่เวลาใดเวลาหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้มันสำคัญมากคือมันเหมือนเป็นประตูไปสู่ความเข้าใจที่ลึกลงไปอีกนะคะ อย่างที่ข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นเขาก็ชี้ไปทางเดียวกันว่าโปรตอนกับนิวตรอนในนิวเคลียสนะคะถึงจะเล็กมาก ๆ แล้วนะ แต่มันก็ยังไม่ใช่ที่สุด ยังมีสิ่งที่เล็กกว่านั้นอีกที่ประกอบขึ้นมาเป็นพวกมัน
อ๋อ คือในโปรตอนกับนิวตรอนเองก็ยังมีอะไรซ่อนอยู่อีก
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลจากงานวิจัยพวกฟิสิกส์อนุภาคที่เราดูกันมาเนี่ยเขาอธิบายเลยว่าโปรตอนกับนิวตรอนจริง ๆ แล้วประกอบด้วยอนุภาคที่ชื่อว่าควาร์กค่ะ
ควาร์ก
ใช่ค่ะ ส่วนอิเล็กตรอนที่เราพูดถึงเมื่อกี้ มันจะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าเลปตอน
เลปตอน
ควาร์กกับเลปตอนค่ะ สิ่งสำคัญเลยคือทั้งควาร์กทั้งเลปตอนเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบจำลองมาตรฐานหรือ Standard Model ซึ่งเป็นกรอบทฤษฎีหลักๆ ที่ข้อมูลส่วนใหญ่ใช้อ้างอิงนะคะเขาบอกว่าพวกนี้คืออนุภาคมูลฐาน
Elementary particles
คือเท่าที่รู้ตอนเนี้ยยังไม่เจอว่ามันประกอบจากอะไรที่เล็กกว่านี้ได้อีกแล้วค่ะ เป็นหน่วยพื้นฐานจริง ๆ ของสสารเลย
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเวลาที่ในเอกสารหรือข้อมูลที่เราอ่าน เขาพูดถึงอนุภาคควอนตัม โดยพื้นฐานแล้วก็คือหมายถึงเจ้าควาร์กกับเลปตอนพวกนี้นี่เอง
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งมันเล็กกว่าอะตอมลงไปอีก
ใช่
สร้างโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องธรรมชาติความควอนตัมของมันด้วย ที่ไม่ได้เป็นแค่เม็ดกลมๆเล็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เล็กลงไปเฉยๆ มันมีพฤติกรรมแปลกๆ ตามหลักควอนตัมด้วย มีการเปรียบเทียบในบทความหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เขาเปรียบเหมือนจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์ยังไงครับ
ก็คือควาร์กกับเลปตอนเนี่ยเหมือนเป็นชิ้นจิ๊กซอว์ที่เล็กที่สุดแล้ว เอามาต่อกัน ควาร์กมาต่อกันเป็นโปรตอนเป็นนิวตรอน ส่วนอิเล็กตรอนก็เป็นเลปตอนอยู่แล้ว
อ๋อ ครับครับ
แล้วอนุภาคพวกนี้ก็มารวมกันอีกทีเป็นอะตอม อะตอมก็รวมเป็นโมเลกุล แล้วก็ไล่สเกลใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นเซลล์ เป็นร่างกายเรา เป็นดาวเคราะห์ เป็นกาแล็กซี
โอ้โห เชื่อมโยงกันหมดเลย
นี่คือสิ่งที่ข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นพยายามจะสื่อค่ะ ความเชื่อมโยงที่มันบอกว่าน่าทึ่งมาก ๆ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะดูต่างกันแค่ไหน สุดท้ายมันก็สร้างมาจากอนุภาคมูลฐานควอนตัมไม่กี่ชนิดนี่แหละค่ะ
เป็นมุมมองที่ ทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองสเกลใหญ่สุดๆ ระดับเอกภพ หรือเล็กจิ๋วระดับควอนตัมเนี่ย ทั้งหมดนี้มันก็อยู่ในกรอบของมิติเชิงพื้นที่ 3 มิติที่เราคุ้นเคยกว้างยาวสูง
ใช่ค่ะ อันนั้นคือมิติ space ที่เรารับรู้กัน
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็อ้างอิงจากตรงนี้เป็นพื้นฐาน
ค่ะ แต่ว่ามันมีอีกมิติที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งแนวคิดของไอน์สไตน์ที่ถูกอ้างถึงในข้อมูลเนี่ย เขาเน้นย้ำมาก ๆ ก็คือเรื่องของเวลาค่ะ time
อ๋อ เวลามิติที่ 4
ประมาณนั้นค่ะ คือตามทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ย เวลาไม่ได้แยกขาดจากมิติพื้นที่นะคะ แต่มันถูกแบบว่าถักทอเข้าด้วยกันเลย แยกกันไม่ออก กลายเป็นโครงสร้างสี่มิติที่เรียกว่ากาลอวกาศหรือ space time
กาลอวกาศ
เหมือนเป็นผืนผ้า แห่งความเป็นจริงที่ทุกสิ่งทุกอย่างดำรงอยู่แล้วก็เคลื่อนที่ไปบนนั้น ข้อมูลบางส่วนเขาอธิบายว่านี่คือเวทีของทุกปรากฏการณ์เลย ทั้งระดับดาราศาสตร์ทั้งระดับควอนตัม
ครับครับ
อ๋อแต่มีประเด็นหนึ่งแทรกมาในเอกสารบางชิ้น อันนี้น่าสนใจแต่ดูเหมือนจะเป็นการคาดการณ์ส่วนตัวนิดหน่อย เขาเสนอแนวคิดเรื่องอนุภาคคอค่ะ ที่อาจจะเกี่ยวกับมิติเวลาโดยตรงเลย
อนุภาคคอ
ค่ะ แต่ว่า รายละเอียดมันยังไม่ชัดเจนมากในข้อมูลที่เรามีนะคะ แล้วก็ดูเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างใหม่มากๆ การจะลงลึกเรื่องนั้นคงต้องแยกไปคุยกันอีกที เพราะข้อมูลหลักๆ ที่เราดูวันนี้จะเน้นโครงสร้างสสารกับกาลเวลาตามความเข้าใจปัจจุบันมากกว่า
ครับ ก็ถือว่าการสำรวจข้อมูลชุดนี้เนี่ยพาเราเดินทางจากความเวิ้งว้างของอวกาศของเอกภพ ดำดิ่งลงมาสู่หัวใจของสสารเลย ไปเจอกับควาร์กเลปตอน ซึ่งก็คืออนุภาคมูลฐาน เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันอธิบายได้นะครับ
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อ หลังจากดูข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ เมื่อเราตระหนักจริง ๆ ว่าทุกอย่างรอบตัวเรา ตั้งแต่ดาวฤกษ์ที่ไกลแสนไกลนู่นมาจนถึงตัวเราเองเนี่ย มันล้วนประกอบขึ้นจากหน่วยย่อยพื้นฐานระดับควอนตัมพวกนี้ แล้วทั้งหมดเนี่ยมันที่อยู่ในโครงสร้างกาลอวกาศอันเดียวกัน มุมมองแบบเนี้ยมันจะเปลี่ยนความเข้าใจที่เรามีต่อเอกภพ ต่อตัวเราเอง ต่อตำแหน่งของเราในภาพรวมอันยิ่งใหญ่นี้ไปยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆครับ